นี่คือเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนรักสมาร์ทโฟนราคาคุ้มค่า Xiaomi เปิดตัว Redmi 15R ห้าG อย่างเป็นทางการในประเทศจีน สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งในแง่ของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่น้ำหนักเบา และประสิทธิภาพที่ดีในราคาที่เอื้อมถึงได้ไม่ยากเลยแต่จุดเด่นของมันไม่ได้หยุดแค่นั้น มาดูกันว่าทำไม Redmi 15R ห้าG ถึงน่าสนใจขนาดนี้กัน Redmi 15R ห้าG มาในดีไซน์ที่ดูทันสมัย และบางเฉียบเพียง เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง สองร้อยห้า กรัมเท่านั้นที่ถือว่าเบาเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง หกพัน mAh ที่แฝงอยู่ภายในตัวเครื่องนอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีหลากหลายถึง สี่ สีคือ Cloud White สีขาวเหมือนเมฆาลาย Lime Green สีเขียวสดใส Twilight Purple สีม่วงผสมสีน้ำเงิน และ Star Rock Black สีดำสุดเข้ม หน้าจอของ Redmi 15R ห้าG ขนาดใหญ่ถึง หกจุดเก้า นิ้วมาพร้อม Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งหมายความว่าจอภาพจะทำการอัปเดตภาพถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อวินาที ทำให้การเลื่อนหน้าจอและการแสดงผลภาพเคลื่อนไหวราบรื่นมาก และยังมีความสว่างสูงสุดถึง แปดร้อยสิบ นิตที่ช่วยให้ใช้งานกลางแจ้งหรือในที่มีแสงสว่างจ้าได้ดีนอกจากนี้เทคโนโลยี Wet Touch สองจุดศูนย์ ก็ถูกใส่มาเพื่อให้หน้าจอยังคงตอบสนองต่อการสัมผัสได้แม้เมื่อนิ้วเปียกน้ำ ซึ่งฟีเจอร์นี้เหมาะมากสำหรับผู้ที่ชอบใช้งานขณะออกกำลังกายหรือในช่วงฝนตก ในเรื่องประสิทธิภาพนั้น Xiaomi เลือกใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีขนาด หก นาโนเมตร เป็นชิปที่รองรับ ห้าจี และทำงานด้วยความเร็วสูงสุดที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Xiaomi ชูจุดขายว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้จะทำงานได้อย่างลื่นไหล และไม่มีปัญหาหรืออาการสะดุดแม้ใช้งานมานานถึง สี่สิบแปด เดือน ซึ่งถือเป็นการรับประกันความคุ้มค่าในระยะยาว กล้องหลังของ Redmi 15R ห้าG มีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ ที่ช่วยเพิ่มความคมชัด และปรับสมดุลของแสงในภาพ โดยอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงาม และคมชัด ในทุกสถานการณ์เช่นเดียวกับการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ หรือภาพในที่ที่แสงซับซ้อนได้อย่างดี แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกพัน mAh สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง หนึ่งจุดเก้า วันหลังจากชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดบ่อยๆ และแน่นอนว่า Redmi 15R ห้าG ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ HyperOS สอง ที่ Xiaomi พัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของ Android 15 ระบบนี้เพิ่มฟีเจอร์ที่เน้นความสะดวกสบายเช่นโหมดตัวอักษร ขนาดใหญ่พิเศษเหมาะกับผู้ที่สายตาไม่ดีหรือเร่งเสียงลำโพงให้ดังขึ้นได้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ต้องการความชัดเจนของเสียงในการโทรหรือฟังเพลง โดยไม่ต้องพึ่งหูฟัง ส่วนราคาขายของ Redmi 15R ห้าG เริ่มต้นที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าสิบเก้า หยวน สำหรับรุ่น แรม สี่ จี บี พร้อมหน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี โดยมีตัวเลือกหน่วยความจำและราคาดังต่อไปนี้ แรม สี่ จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาท แรม หก จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาท แรม แปด จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาท แรม แปด จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคา หนึ่งพันแป ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท แรม สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท แต่คำถามที่หลายคนอาจสงสัย และอยากร่วมแสดงความคิดเห็นคือถึงแม้ Redmi สิบห้า อาร์ ห้า จี จะมีสเปค และราคาโดดเด่นขนาดนี้แต่ในตลาดสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่มีแข่งขันสูงมากๆอยู่แล้วรุ่นนี้